ตามใจหลานบ่บัดนี้ ไปบ่
บ่มีเงิน บ่มีเงิน
บ่มีเงินก็กู้ยืมเอานี่แล้ว เออ เห็นบ่ ลูกไผ่เจ้าบ่มียังกู้ยืมไปก็ยังเซา
เจ้าจ้อยกับเขาลูกหลานนี่นะ
ผลงานไผใช่ตัวนี้นะ
ผลงานอีตาเฮิบมัน
เบิ่ง อี ยิ้ม
ย่านลุงนะ อันนี้นี่คือจับจูดได้ จับจูดได้จะให้
แม่น แม่น แม่น
ไปใช้นะลุงบ่
ไม่ดีเฉพาะได้บาดเจ็บกระเพาะอยู่นำหมอ ต้มให้อยู่
นี่นะเพิ่นเป็นกระเพาะ ชาก็ไปกินน้ำกระเพาะซะ
กินน้ำหมอน่ะ ต้ม
เจ็บกระเพาะอยู่
มันหากระต้ม
ว่านี่กันเจ็บกระเพาะอยู่นี่กะ เจ็บบ่มื้อนี้กะ
กระตุ้นน้อยเด้
ไปเจ็บบ่ มันแสบบ่
กินเบิ่ง ถ้าว่ามันนั่นน่ะ ฮู้จักดอก ท้องมันตดกันรวด
เออ
มันแสบเลยเฮาได้
เออ นั่นมันก็เกี่ยวนะ
เออ ก็เกี่ยวกด
ในท้อง
มันก็เกี่ยวกันเบิดได้สาต่อมาน่ะ
ทำกระเพาะแม่นบ่
เออ กระเพาะแสบได้เองเป็นนะ
มันเป็นบาดแล้วเนาะ
แม่น
บาด
ก็เป็นแผลแล้วแต่หึงได้เป็นอันนี้ก็ได้ อยู่นำยา
แม่น
น้ำดำซิได้นี่นะ
อ้อยคือยาได้
แม่นแล้ว ตอนนี้ร่างกายยังแข็งแรงอยู่เด้
แข็งแรงซื่อดอก
เออ รีบกินนะ
สบายดีบ่ลูก
สบายดีเพิ่นบอก
สบายดีกล้องก่อน
สวัสดีป้าลุงก่อนจ้ะ
สบายดี
มันตะปุยอีแท้มื้อนี้เฮ้อ กำลังหัดเว้า
ขนมแบบนั้น
กำลังหัดเว้า กำลังเฮียนเว้า
ปีปลายแล้วบ่
2 ปี
สองแล้ว
ใกล้สิ 2 แล้ว
2 24 สิฮอดนี่ก็
ให้น้องนำมันหนึ่งดูกะ
หมอนี่บ่ว่าเราติงบ่ได้บ่หั่น
แม่น ตอนเพิ่นคลอดมาแข้งขาเพิ่นติงบ่ได้เด้
แข้งขาบ่มีแฮงนะลูก
น้อยบ่อยากติงเนาะนะ
ถ้าหมอไปวิดขาเพิ่น เพิ่นยังใช่
เออ คันดึง คันดึง บ่ได้บ่ติงบ่ดี
คันดึง เราบ่อยากออก
คนฮู้ว่า
ซ้ำๆ ว่าสิได้ออกข้าง
เออ นะคนฮู้
วันนี้เราได้ขานะมึงเนี่ย ตุ้ยมึงเนี่ย
แต่บิดติ
เออ อาจจะบิดชับกรุยอยู่เนี่ยขานะ
ถ้างั้นมื้อมันเกิดอีน้ำพิง ไผก็ท่วมตุ้นน้อย ตุ้นน้อย แต่ช่างแต่บ่น้อยแล้ว ปั่นกระตุ้น ลงแต่หมอเดียวนี่
โอ้ย
เป็นผื่นทั่วโตน่ะ
ยาทาอยู่บ่
นอนนั่นเกา มันผื่นขึ้นผื่นขึ้น
คันบ่ลูก มันคันบ่
ฮู้ว่าหยัง
เนเน่ เนเน่ แบบเพิ่นน่ะ เนเน่
ใช้สบู่บ่ถืก
เออ ยันแม่น
ใช้ของ
เฮาใช้ตัวนั้นนะ เฮากลับใช้ตัวนี้มันจะเป็นผื่นคือกันเด้ แล้วก็ใช้ไปเรื่อยก็คือปรับสภาพบัด อันนี้ สุนี <laughs> เสียงน้อย อยู่นา อยู่เฮือน
ว้า ทำไมนั่งที่บ่ โอ้ ปวดก้นเลย
ยกยาวนั่นน่ะ เจ็บกระโตเลยได้เพิ่นนะ เนาะ
ทีนั่นเนาะ แบบเห็นแต่ที่แพง โอ้ย คอยก็เห็นแม่ลูก หัวจะโยมมันโยมขึ้นเนาะ
ว่าล่ามไปป้าสอนมา ป้าสอน
นอน
ป้าสอนช่างยังเพิ่นล่ามไป
ถ่ายหกเทื่อมื้อนี้
ชั่วจังซี่เว้าป้า ก็นั่งฟัง
แต่บ่ได้เจ็บ ถ้าก็นอนเนาะ
มึงนี่ก็ชั่วกัน
จังได้นอนนี่
เหี้ยมึงมัน
ถ่ายออก
มึงนี่เอิ้นกูกินข้าวแล้ว
ใส่มันไล่บ้างเนาะ
ได้นอน ได้นอนมื้อนี้
ลูกกูนี่เลี้ยงมาจนใหญ่ยังบ่ฮ้องกูมึงเชื่อ
ฟังเบิ่งตอนแลงเนาะ บัดค่ำมาจึงอาจ อากาศมันเย็นแล้วเริ่มเจ็บขึ้นมาอีก
จ้างหัวมันน่ะ มึงเอากูไปจวดเมียรถไป ไปกวดกับกู กวดกับหัว
เอ้อ บ่ขึ้นไปกะย่า ปั๊บปะ เดี๋ยวตกบ่ล่ะ มันฮ้อน เฒ่าเอ้ย ลงมาแล้ว เฒ่าเอ้ย หลานจะขึ้นนำนี่
ให้แน่นี่กาลูกใหญ่
เห็ดปากเพิ่นจะเข้าไปเลย
ไม่ได้บ่
ไปโลดนะ เอาไปหาหมอไปซะ ไปมุก ไปเผื่อมันดีขึ้นจักหญ้า เจ้านอนเจ็บอยู่ซี่ปะจ๊ะ เผื่อก็ใช้ยามันดีขึ้นนะหญ้า
ปุ้ยนี่ลูก ปุ้ยนี่ลูก เขาลงมาได้ลูกแบบ เขาลงมาได้นะ
ไปทางไหนก็จะ
มุกบ่
ฮะ
บ่ปูมาเลย
เอามาขี่รถมาหญ้า เฮาขี่รถไป เฮาขี่รถมา มันเช้าเฮาก็มาแล้วอะ ไปบ่
ตามใจหลาน
ตามใจหลานบ่บัดนี้ ไปบ่
บ่มีเงิน
มีเงิน บ่เงิน
บ่มีเงินก็กู้ยืมเอานี่แล้ว
เห็นบ่เฮาล่ะติ
เออ เห็นบ่ ลูกไผเจ้าบ่มียังกู้ยืมไปก็ยังเซา
ไปจะได้เจ้าจอยกับเขาลูกหลานนี่แหละ ไปตะกี้กะ
ไปหาหมอยาถือ
เออ เพื่อเพิ่นใช้ยามันถืกมาเลย
ใช้ยาใช้หยัง
นอนอยู่ซี่ก็นอนเจ็บอยู่ซื่อน่ะ
ที่บ่มีเงินมียาใช้เจ็บอยู่นี่แหละ เปียกเพิ่นโดนกันจัก
ออกมาเมื่อ
ว่า
เมื่อนอนไข้
เพิ่นโดนได้จักเปียก
ฮะ เหี่ยวบ่ ใช่พวก
เหี่ยว เ
ທີ່ບໍ່ຢາກໄປ ຢ້ານບໍ່ມີເງິນບໍ່ດຽວນີ້ນະ. ມີລູກຫຼານກໍພໍມີຢູ່ດອກ ໄປແມ່ນບໍ່? ໄປກໍໄປເນາະ ເຈັບແລ້ວບາດກໍໄປໄດ້ສາວເອີຍບາດນີ້. ເຈັບແຮງຢູ່ເດ້ ເພາະຍັງນອນຢູ່ຊື່ກໍເຈັບ.
ມື້ອື່ນແລ້ວຈັ່ງໄປ. ນີ້ຄ່ຳແລ້ວ.
ນີ້ຄ່ຳແລ້ວ ມື້ອື່ນເລື່ອງກໍພາໄປບາດນີ້ນະ. ມື້ນີ້ລາວຖ່າຍມື້ນີ້ບໍ່? ຫ້າເທື່ອ ຫົກເທື່ອ.
ກິນຢູ່ ເພິ່ນໃຫ້ກິນຢູ່ສອງຄາບ ເຊົ້າກັບທ່ຽງ.
ອໍ ເຂົາໃຫ້ກິນຫຼາຍກໍໄດ້ຂີ້ຫຼາຍ.
ຫຼາຍກິນຫຼາຍ ຂີ້ຫຼາຍ.
ຂີ້ຫຼາຍກໍຢ່າດອກ ຫຍ້າທີ່ນັ້ນເຈົ້າກິນດອກເຂົາ ໃຫ້ຄົນເຈົ້າຂີ້ຫຼາຍບັດບໍ່ກິນເຂົ້າມັນຍັງເຕັກ.
ຍັງເມື່ອຍຕິ ເຮີ້ຍ.
ໄປຫາລົດກູ້ໄພມາເອົ
າ. ລົດກູ້ໄພແລ້ວເນາະ ວ່າ
ສົ່ງຮອດລານ.
ມາສົ່ງຮອດລານນະ ຂ້າມເອົາເລີຍແຫຼະ.
ຂ້າມເລີຍນະ.
ໄປເບິ່ງເຫັນໄດ້ສະເນາະ ນອນຢູ່ກະມີແຕ່ເຈັບປວດເອົາຊື່. ຫົວເຂົ່າຫົວຂາເຈັບຫາ.
ເອົາໄປແທງຈົນຫ້ອງເຂົາກວາດພຸ້ນ.
ເອົາຄົນເຈັບເນາະ.
ຕົວໜຶ່ງກໍບໍ່ມີ ສັງກໍບໍ່ມີ ໄດ້ແຕ່ຄວາມເວົ້າ.
ໃກ້ເນາະ.
ແຕ່ງານນ້ອຍໆເອງຍັງປະເລີຍ ອັນຫາກໍມາກັບມາໃສ່ນີ້ແຫຼະ.
ເຂົາໃຫຍ່ແລ້ວເອົານ້ຳຈົນເລື່ອນຈົນຮ້ອນຄະນາພຸ້ນ.
ໄກ່ວ່າລົ້ນໄຫຼຂຶ້ນໄປຢູ່ເຮົາໄກ່ມາຄົມເຊົ້ານີ້ກະຕົກຊົ່ວໂມງ.
ເຈັບກະຕົນກະໂຕ ປວດແຂ້ງປວດຂາ ນວດທ່າລາວແນ່ເນາະ.
ລູກກັບອັນວ່າບຸນຫຼາຍຄັກປານຫຍັງ.
ນວດກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນດອກ.
ແດງມັນຕາຍຈະເປັນຈັ່ງໃດ
ຄືເຂົາໄດ້
ໜ້າ
ແຕກຄັກແຕກແນ່ແຕກ
ໜ້າຂອງແມ່ເງິນນີ້ໄດ໋ ແດງມັນເທົ່າໃດກໍໄປໄລ່ໄດ້.
ບີບໃຫ້ຍ່າງໄດ້ບໍ່?
ຍ່າງໄດ້ ດຽວກ່ອນຈະໄປ.
ຍ່າງໄດ້ກໍບໍ່ໄປແລ້ວບໍ່ເນາະ ຍ່າງໄດ້ວ່າເນາະ.
2 ປີມາ ມັນຊູ້ບັດນີ້
ມັ
ນເວົ້າເປັນມັນຈັກ
ແຄ່ລູກບໍ່ໄດ້ດີເນາະ.
ຕູ້ທີ່ຕັນໄປໃສໄດ້ ຕູ້ທີ່ຕັນ
ຍັງ
ແມ່ແມ່ລູກສະຫຼາດ
ຍັງຮູ້
ເນາະ. ໄປນີ້ໄປລ່ຳໄປເລີຍ ແມ່ລູກສະຫຼາດແລ້ວບັດນີ້
ເປັນ
ຫຼາຍໃຫຍ່ແສບຫຼາຍ ເມື່ອບາດຈ້ະ.
ເອົານ້ มาล้าง
ยังสิมาจัดร้านให้ป้าสุติอีกบ่ เหี่ยวบ่ แล้วสิเหี่ยวบ่ มา มา แม่ป้าให้เหี่ยวมา ร้านเต็มอยู่บัด โอ้ย หมานั่นอะไรนี่กว่า
เอ๊ะ เบิ่ง เบิ่ง ไล่แม่ ไล่แม่มาลูกเอ้ย
นอนคืนละงีบเลย แล้วมันขึ้นแล้วก็ โอ้ย
แล้วเจ็บแบบใด
เจ็บ เจ็บนี่อย่างแฮงนะ ป้าบขึ้นบาดเดียวท้องนะ
ป้าบไปทั่วกระโตแล้วก็ แล้วก็ลง
เพราะทั่วกระโตแล้วก็แล้วแบบเจ็บไปเครื่องนี่
อ๋อ
ที่เพิ่นไปตรวจแล้ว เพิ่นว่าเป็นไง
เพราะ
บ่ ลำไส้ลำหยังเราเด้ เขาบ่ได้ บ่ เขาได้ตรวจเลยครับ
ลำไส้เป็นแผลอักเสบ
บางเทื่อมันอยู่นำลำไส้พุ้นนะ บางเทื่อมันเจ็บนำลำไส้ ผมบ่ได้เจ็บนำอันนี้
ว่าเป็นกระเพาะ
บ่ ถ้ากระเพาะมันบ่เจ็บปานนี้ดอก กระเพาะบ่แม่น
มันแสบ
นั่งนอนบ่ได้
เออ
เป็นตุ่มเป็นหยังเนาะ
นอนติดๆ อยู่ในเจ็บตรงนี้
หม่องพักก็คือฟังพุ่นแหละหม่องพัก
เนี่ยมันเป็นลำไส้เรา เป็นลำไส้ไง
ลำไส้แหละ
บ่ แต่สิ่งมันก็บ่อยู่ไว้แล้วตอนนี้ บ่ ยันลำไส้แล้วแนวว่าลำไส้ ยันอยู่นำลำไส้ บ่ได้ตรวจภายในน่ะมันบ่เห็น มันต้องส่องกล้อง
ตุ่มเป็นหยังเนาะ
เนี่ยเราบ่ได้ส่องกล้องนำน่ะเนาะ มีแต่เอ็กซเรย์เบิ่ง
บ่ซั่นมันบ่เจ็บแฮงบ่นี้ดอก มันบ่แม่น แต่ว่ากระเพาะนี่ กระเพาะนี่มันถึงว่ามันสิเป็นแผลจังได๋มันก็บ่ปานนี้นะ
มื้ออื่นแหละ
เอิ้นชวนเราไปมุก
ทำไมแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้ว
นี่คือมุก
ชวนแล้วเราไปบัดนี้ กี่บ่ไป
ว่านี่น่ะ ชวนน่ะบ่ไป นี่บ่ไป
อย่านอนอยู่ นอนถ่าอยู่กับบ่เห็นหยังก็เจ็บเนาะ
ไปดูไปนอนเบิ่งกัน
เจ็บขึ้นได้น่ะ
ว่าเจ็บจนคางนี่ บ่รู้เรียกว่าเห็นชีวิตของแม่ตอนนั้นเราเป็นมะเร็งตับ
แก้วบ่ แก้วบ่
อันนี้แบบว่า
ปานนี้เด้
เทื่อสองนี่นะ
คำมาลูกมาแล้วแม่นมาตายบ้านนะ เทื่อสอง ไปรอบสอง ได้ไปอยู่บ่มา
ไป เราไปคืนมาอีก
แม่ไม่อยากไปวะ
ไปอาทิตย์กว่าบ่ 2 อาทิตย์แล้วเนาะ เออ
อาทิตย์ปลาย
แม่น
14 มื้อวะ 15 มื้อมา ใหญ่ว่าอันมา
เวลามันขึ้นเป็นช่วงช่วงบ่ เป็นชั่วโมงบ่
บ่ บ่ได้ชั่วโมง
เออ แต่ว่านี่มันขึ้นเป็น
เป็นยามเป็นนั่น มีเวลาว่างเนาะ เจ็บ
ขึ้นเป็นช่วงก็ขึ้น
เบิ่งว่า
เดี๋ยวคำบ่หึงแล้วก็นอนสิแหละ คำหึงก็โอ้ยนะ แล้วขยับลงมาจนฮอดพี้เลย
เจ็บเด้ กิ้งไป
แม่น แม่น
ปีหน้าเราไปใช่ไหม พะลานบ่ ก็ว่าสิขึ้นไปพะลานไหนนี่ก็
นอนแม่นบ่
โดย นอน นอนคืน
คิดว่าสิไปนั่งรถเข้ามาแล้ว มันค่ำ มันเลยออก
โดย ไปสิมาเยี่ยมแล้วก็เล่ารับซ้ำ
แล้วก็นอนนี่แหละ
โอ้ ผลงานได้นี่เนาะ
ผลงานยอดเยี่ยม
ผลงานยอดเยี่ยมเลย
งานยอดเยี่ยม
อันนี้ได้ผลงานไปจากอีกอะ เอ้ย ผลงานให้อันนี้นะ ผลงานอิตาลีบ่นี่นะ เอ้ย ผลงานอิตาลีบ่นี่นะ
ให้อุ้ม ให้อุ้ม มา เน่ๆ
มา มา มา
ผลงานไผใช่ตัวนี้นะ
นี่ผลงานอีตาเฮิบมัน
เบิ่ง อี ยิ้ม
ย่านลุงนะ อันนี้นี่คือจับจูดได้ จับจูดได้จะให้
แม่น แม่น แม่น
ไปใช้นะลุงบ่ บ่ไปบ่ บ่ไปหาพอลี่บ่ หาพอลี่ลุงบ่
บ่สิเด้อ
ไปบ่ลูก ไปบ่
อยากมาเลย อยากมาเลย อ่ะ ลง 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 ลุงเชียงเพิ่นนี่เน้นติดอันต้อน ขี่รถนำดิ
เออ อยากไปนำติ
แม่น
เฮือนกะแซง
แซง แซงแหละ
บ่
เอิ้นหยัง เอิ้นแซง
เอิ้นเฮิมดู
เฮิมสิลูก ลุงเฮิมสิ เหมือนจับ <laughs> ยังเก่งอยู่ เตะ
ไปมานี่ มานี่ มา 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 ไป พ่อลุงสิไปหาพ่อเจ้าไปอยู่พลานไป
บ่ไปแล้ว
โอ้ย เซ็กซี่ ไปแล้ว ไปสุดแม่ เออ
นี่พ่อสิไปได้ลูก พ่อสิไปได้
มา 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 พ่อไปก่อนมา พ่อหอมได้มา หอมก่อน
บ่เอา
คันสิไป คันสิไปแล้วบ่ให้ ฮะ แม่น
เห็นจักไง ร้านเพิ่นแหละ
ร้อย
ลอยมาดิ พ่อสิไปได้ลูก บ่ให้พ่อหอมได้
ไป ให้น้องกินน้ำ ให้น้องกินน้ำ
อันนั้นน่ะ เอาเงินให้บอลลี่นี่เด้อ
ให้น้องกินน้ำ งูเหี่ยวกัดคอตาย
เดี๋ยวสิไปโทรบอกสตาร์ก่อน ให้เรากดเงินแม่ก่อน
เออ
ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໃຫ້ຊື້ເຂົ້າ ກໍໄປຫານ້ອງພອນ ໄປເດີ້ຊັ້ນນາງເອີຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ເດີນທາງປອດໄພ.
ລອງໄປລອງຊັ້ນເດີ້ລະເດີ້.
ເອີ ຂັບລົດຢ່າໄວໄດ້ລະ.
ເອົ້
າ. ພໍ່ຊິໄປໄດ້ລູກ.
ມາ ມາ ພໍ່ຫອມໄດ້ມາ.
ກອດຍາດນ້ຳກັນບໍ່? ຍາດນ້ຳກັນພຸ້ນນ່ະ.
ໄປເດີ້ ໄປເດີ້ນາງເດີ້.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍພໍ່ລູກ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ສະບາຍດີເດີ້.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໄປຊິຄ່ຳແລ້ວ ໄປຕອນຄ່ຳແລ້ວ ຕອນທ່ຽງມັນຮ້ອນ.
<laughs> ຮ້ອນຊິດີແຫຼະ ຝົນຊິຕົກອ່ະ ໃນຊື່ມື້ນີ້ແດດນະ ມື້ນີ້ຝົນຊິຕົກຫັ້ນແຫຼະ. ຂັບລົດຂັບລາງລະວັງຢູ່ເດີ້.
ຕ້ອງລະວັງ.
<laughs> ນຳມາໂລດບໍ່?
ມີສ່ຳໃດບິດສ່ຳນັ້ນ.
ເອະ ມັນຄຸ້ມເທົ່າໃດອັນນັ້ນ?
100.
100 ບໍ່? 108 ນັ້ນບໍ່?
ບໍ່
160.
100 ພໍດີເລີຍ.
ໄດ້ພໍດີໄດ້ເຫລອ?
ໂດຍ.
ເຮັດຢາດອກໄມ້ຕາທາງເລີຍ.
ເອີ ເອົາແບບວ່າແບບນັອກເລີຍນະ ຄຳນັ້ນກະ.
ເປັນຫຍັງດອກ.
ລະມັດລະວັງເອົານີ້ແຫຼະ.
ເອົາໄປຖົງໜ້ອຍໃຫ້ມັນນີ້.
ເມຍບໍ່ຊິບອກເງິນເມຍ ເມຍຖ່າຍຄລິບຢູ່ຈັ່ງອາຍຈັ່ງວ່າຢູ່.
ເມຍຈະມາຊິໄດ້ ເມຍເງິນເຫຼືອແສນດຽວໃນກະເປົານີ້ ຍັງໜັກໜາບາດນີ້ ຍັງແຕ່ຜົວຈະມາໃຫ້ເມຍເນາະ. ບາຍບາຍ ບາຍ ຂາຄ່ຳມາຄືນແນ່ ຂາຄ່ຳນະ.
ໄປເດີ້ລູກເດີ້ ບາຍບາຍລູກ ບາຍບາຍ.
ເມຍຜົນມາທາງໃຕ້.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ຮຽບຮ້ອຍ ບາຍບາຍ.
<laughs> ພໍ່ໄປໄດ້ ພໍ່ໄປໄດ້ ຢາກໄດ້ຫຍັງ? ຢູ່ນີ້ເອົາຂອງເຈົ້າບໍ່? ນີ້ຢາກໄດ້ຫຍັງ ຢູ່ນີ້ເອົາຫຍັງ? ຮະ? ເຂົ້າໜໍ່ໄມ້ຕົ້ມ.
ຂອງກະເພາະ.
ເອີ ຂອງມັກກະເພາະໄດ້ນີ້ນະ.
ຊີ້ແມ່ງ.
ພໍ່ກັບລູກແລ້ວ.
ເລີ່ມການຕົກໃຈ.
ເຂົ້າຫຍັງ ເຂົ້າເຊົ້າຫຼືເຂົ້າທ່ຽງ? ເຂົ້າທ່ຽງຫຼືເຂົ້າແລງ?
ເຂົ້າທ່ຽງ.
ເຂົ້າທ່ຽງບໍ່?
ເຂົ້າກິນແລ້ວ. ນ້ຳ. ແມ່ບອກຄືປ້ານີ້ແຕ່ບໍ່ໄດ້ມື້. ມາຕີໂຕແລ້ວໄງ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງຕີມັນກັນເຮີ້ຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ກໍຢູ່ ແມ່ກໍບໍ່ຢູ່ ພໍ່ກໍບໍ່ຢູ່ເຮີ້ຍ ຕົວຜູ້ດຽວເຮີ້ຍ. ເຈົ້າຢ່າເກັ່ງ ເຈົ້າຢ່າເກັ່ງ.
ແມ່ຂຽນຄິ້ວໄປແທ້ເດ້ເນາະ ອັນນີ້ຄືກັບກະຫຼາດ. ກີ້ເຮົາໄດ້ຂຽນນະ. ເລື່ອງສັກກະຫຼາດ ປາກແດງແກ້ມແດງ. ຄິ້ວຕົງນີ້ຈ້ະ. ນີ້ກໍປີ
ຈະໂດນປີ ເສຍອ່ານເລີຍ.
เขียนอะไร เขียนอะไรหนามาก
ສອບໜາ ສອບຄິ້ວໜາ
ຄັນເຫັນມັນດິນຄວບຕີນເລີຍ.
ເຈໄວ້ບໍ່ກິນອີກວະ ໄວ້ແລ້ວເນາະ.
ແຈໃຜ?
ເງິນເຈລົດ ເຈເຮືອນ.
ໂອ້ ໄວ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເຮືອນແລ້ວ.
ນອນເນົ່າຢູ່ນີ້ແຫຼະຕິ.
ບໍ່ເນົ່າແລ້ວ ນ້ຳຫ້ອງນ້ຳແລ້ວມີຢູ່.
ເສື້ອຜ້ານີ້ແລ້ວ.
ງານແລ້ວ ອາບແລ້ວກໍປ່ຽນແລ້ວກ້າວລົງແລ້ວ.
ເກງໃນກັບໄປກັບມາບໍ່? ສາວໆ ເຊະເບີ
ກິນເຂົ້າບໍ່ລູກ?
ເອົ້າ ລູກກູເພິ່ນໃນ
ນັ້ນໆ ຢາກກິນໄປກິນແນ່.
ຮະ ມັນຍ່ຽວໄດ້ບໍ່ຫັ້ນນະ ຍ່ຽວໄດ້ຫັ້ນນະ ຍ່ຽວຫັ້ນ.
ຂີ້ບໍ່ລູກ? ຂີ້ບໍ່?
ເດືອນຊິວ
ຂີ້ຫຼືຍ່ຽວ?
ຂີ້ເບັ່ງແດ່ໄປເລີຍ.
ຍ່ຽວຫັ້ນນະ ຍ່ຽວແລ້ວຫັ້ນນະ.
ໄປເລີຍ ແກະ
ຕົວແສບເຮົາເອີຍ. ປ້າ ມືດຟ້າມືດຝົນນະ ຊ້າງນຳມືທາງຫຼັງນະ. ຕົກອີກແລ້ວນະ. ຈຳພັນສາ ພະຍານາກເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຈຳພັນສາບໍ່ນໍ?
ນີ້ຍາຍ ອັນນີ້ບໍ່ ມັນຍັບໄວ້ນີ້ນະ ມາສັກ.
ອັນນີ້ລູກຫຼານ ຈັບເຈືອ ຈັບເຈືອ
ເຈົ້າມີດາວດິ
ຈັບເຈືອລູກ ຕາດີດາມີຢູ່ເວີຍ.
ມັນຍັບ ເວລາເຮົາຜ່າໆໄດ້ສະ
ກະດີດໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ.
ພາສາເຮົາຜ່າແບບເຮົາທັນສັກ
ກິນໄປກ່ອນແລ້ວບໍ່?
ມັນບໍ່ເກັບໄດ້ ເອົາຂຶ້ນມາເຮັດເກາະໄວ້ ແຕ່ມັນບໍ່ມີວ່າຊິຂຶ້ນມາເຮັດດື້ໆ.
ມັນມີອະ ທອມອນ.
ຜ້າມັນຄືຊິໃສ່ ຄືຊິແບບວ່າ
ເອີ ກໍແບບນີ້ລໍ ແບບມັນ ເບິ່ງກໍເບິ່ງແພມັນດີໆ ເບິ່ງແພມັນດີໆໄດ໋ ແພທີ່ໄດ້ຢ້ານມັນນີ້
ເດ້ ຢູ່ ກິນຂຶ້ນແນວຕິດຄໍແທ້ລູກ ບໍ່ຕິດບໍ່?
ຕາຍແລ້ວນີ້.
ກິນໄດ້ກໍເຊື່ອເຊື່ອ ເຮີ້ຍ.
ຕົວນີ້ແທ້ ຕົວນີ້ ສັ່ງທີ່ສະໝອຍເກັບເລີຍ ຍັງວ່າໃຫ້ລາວ
ໜ້າເອົາແລ້ວບໍ່? ຢາຕົວນະ
ເອົາແລ້ວ ເອົາແລ້ວ ລາວໄປຮອດເລີ່ມແຕນ ອອກໄປນອກແລ້ວບ້ານ
ຊອດເມືອບໍ່?
ໂທມາ ເນັດກໍບໍ່ໄດ້ເປີດ ເລີຍທັກຫາໂຕມັນກໍຊອດຫາກໍຊອດເມືອ ເພື່ອນບອກວ່າ ເອີ ແບະຢາໃຫ້ກັນເລີຍວ່າ.
ບິນໄປສົ່ງໃຫ້ລາວຕິ?
ງາມເລີຍ
ງາມຢູ່
ງາມຢູ່ພໍ່
ຍັງມີເປື້ອນເນາະ.
ທາງນັ້ນພຸ້ນນະ
ທີ່ໄດ້ອຸ້ມລູກອຸ້ມຫຼານນີ້ລະ ຍັງມັນຍັບໃບແພແບບນີ້ເນາະ.
ເງິນກັນ ພາລາວໄປຫາໝໍຢູ່ມຸກບາດນີ້ ຊາວວ່າຊັກກໍຈຸດຢູ່ມາຫັ້ນເລີຍບາດນີ້.
ຊຸດນ້ຳຫັ້ນໄດ້ບາດ
ຊຸດຢູ່ມຸກເລີຍບາດ.
ຢູ່ໄທບໍ່? ມຸກຢູ່ໄທບໍ່?
ແມ່ນ ມຸກດາຫານນະ ຂ້າມໄປຝັ່ງນັ້ນແລ້ວບາດນີ້ ອາທອງ.
ຕ້ອງເສຍກໍໄດ້
ແລ້ວຄ່ອຍຕາມໄປຢ້ຽມຫຼັງ.
ໄປຫຼັງ.
ໂອ້ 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 ຢ່າເດີ້ ໝໍນີ້ແມ່ ລ້ອມ.
ເຈົ້າຢ່າເກັ່ງນະລູກ.
ດຽວແດດມັນຢູ່ເມື່ອຍແຫຼະ.
ຫາຢູ່ແຕ່ໝູ່ໄດ້ມື້ນີ້.
ໂອ້ ບໍ່ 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 ບໍ່ໄຫ້ ບໍ່ໄຫ້ ບໍ່ໄຫ້.
ຄຽດແມ່ບໍ່ຢູ່ ຢູ່ນ້ອງ ຢູ່ນານນີ້.
ເອີ ເ
ນັ້ນ ໄອ້ອີ່ມເລີຍລູກ ນັ້ນ ໄອ້ອີ່ມເລີຍ.
ໂອເຄ ສຳລັບປ້າລຸງເນາະ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ້ ສຳລັບຄລິບນີ້ສະບາຍດີເດີ້ ບາຍບາຍ. ເນ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີ້ລູກ. ເນ່ເອີຍ ເນ່ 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 ອ້າວ ເວົ້າຄົນບໍ່ມີຫູບໍ່ເຫັນ. ໂຢໂຢ ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີ້ລູກ.
ສະບາຍດີ.
ທາງນັ້ນກະດູດນັ້ນ ໜໍ່ໄມ້ທາງນັ້ນນະ. ໂອເຄ ບາຍບາຍນະປ້າລຸງເດີ້ ພຸ້ນນະ ມືດຄືໆແລ້ວພຸ້ນນະ.